ผลการปฏิบัติงานกศน.ตำบลห้วยยูงไตรมาสที่สาม งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลห้วยยูงมีนักศึกษาจำนวน ห้าสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นม.ต้น สามสิบ คน ม.ปลาย ยี่สิบเจ็ด คน มีการดำเนินการดังนี้ โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนค่ายวิชาการหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายวินัยมากสมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยูงเป็นประธาน กล่าวรายงานโดยเลขาธิการองค์การองค์กรนักศึกษา มีนายธีรพงษ์ดวงแก้ว ผอ.กศน.อำเภอเหนือคลอง คณะกรรมการสถานศึกษา แขกผู้มีเกียรติร่วมโครงการ และชี้แนะแนวทางในการเรียน ให้ข้อคิดต่างๆในการดำเนินชีวิตให้กับนักศึกษา และมีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยูง นักศึกษาร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสารอบๆบริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยูง การจัดกระบวนการเรียนรู้ กศน.ตำบลห้วยยูง มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ในสี่รูปแบบ ได้แก่ ออนไซต์ ออนไลน์ ออนแอร์ และออนแฮนด์ วันพุธจะดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาระดับม.ต้น วันศุกร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ก่อนการเรียนก็จะมีการเข้าแถว สวดมนต์ พบปะของประธานองค์กรนักศึกษา และครูกศน.ตำบล งานการศึกษาต่อเนื่อง ดำเนินการหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น จำนวน สาม กลุ่ม สอง หลักสูตร กลุ่มเป้าหมาย ยี่สิบเอ็ด คน ได้แก่หลักสูตรการทำเจลล้างมือ หมู่สอง บ้านห้วยมัด และหมู่ห้า บ้านนาปง มีนางสารพีหลานไทย ข้าราชการบำนาญกระทรวงสาธารณสุข และคณะกรรมการสถานศึกษาเป็นวิทยากร มีนายธีรพงษ์ดวงแก้ว ผอ.กศน.อำเภอเหนือคลอง และนายเฉลิมพลเอ่งชวน ครูอาสาสมัคร นิเทศติดตามและให้กำลังใจในการดำเนินงาน สอง หลักสูตรการทำขนมไทย หมู่สอง บ้านห้วยมัด มีนางสุพรรณิกาศรีมณี ประธานสตรีตำบลห้วยยูงเป็นวิทยากร และนิเทศติดตามผลงานดำเนินงานโดย นางสิริพันธ์ทวีทรัพย์ ครูอาสาสมัคร มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สิบ คน ซึ่งจะเป็นกลุ่มเป้าหมายในทุกหมู่บ้าน งานการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลห้วยยูง ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านระบบออนไลน์ โดยเป็นกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเนื่องในวันสำคัญต่างๆ หนังสือ อีบุ๊ก ที่ทางห้องสมุดได้จัดทำขึ้นให้กับให้กับนักศึกษาประชาชนทั่วไปผ่านช่องทางเพจกศน.ตำบล และมีการหมุนเวียนหนังสือณบ้านหนังสือชุมชนหมู่ที่ห้าบ้านนาปงอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการส่งเสริมให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลห้วยยูงและพื้นที่อื่นๆได้มีความรักในกิจกรรมการอ่าน งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย งานส่งเสริมกิจกรรมชมรมอาสายุวกาชาด โดยได้ให้นักศึกษากศน.อำเภอเหนือคลองได้เข้าอบรมออนไลน์กับสภากาชาดไทยจำนวน เจ็ดสิบสาม คน ได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานยุวกาชาด และส่งผลให้กศน.อำเภอเหนือคลองได้รับเกียรติบัตรด้วย สอง งานกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ได้มีการสำรวจข้อมูลความต้องการจากนักศึกษาทุกตำบล สรุปเป็นภาพรวมของกศน.อำเภอ ซึ่งได้มาทั้งหมดจำนวน หก โครงการ จัดทำแผนเสนอต่อผู้บริหาร งานสวนพฤกษศาสตร์ กศน.ตำบลห้วยยูง ให้นักศึกษาได้สำรวจข้อมูลพืชพันธุ์ พืชสมุนไพรในบริเวณรอบๆ กศน.ตำบล เพื่อจัดทำป้ายข้อมูล คิว อาร์ Code เพื่อเป็นการเผยแพร่ให้กับประชาชนที่สนใจ และเป็นการร่วมอนุรักษ์พันธุ์ไม้ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ